All New MG5 1.5 ปี 2022 ออกห้างป้ายแดงตัวนี้ราคาอยู่ที่ 600,000 กว่าบาท แต่ตอนนี้อยู่กับกิตติกุลคาแล้วนะครับ รถกระหน่ำ summer sale เหลือเพียงแค่ 399,000 บาท ในราคานี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับผม เริ่มจากกระจังหน้าก่อนนะฮะ เป็นแบบ Black Chrome Guardian Grey Design นะครับ ไฟคู่หน้าเป็น LED Full LED เลยนะฮะ สามารถปรับได้ ตัวนี้หน้าออกทรงสปอร์ตมากนะครับ มีกล้องมองหน้าให้ด้วยนะฮะ เรื่องของล้อนะครับ ตัวนี้เป็นแบบดิสเบรก4ล้อ ความกว้างล้ออยู่ที่ขนาด 17 นิ้วนะฮะ ต้องเป็นราคานี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ล้อ 17 นิ้วไปนะฮะ บอดี้ด้านข้างนะครับ ออกดีไซน์ทรงสปอร์ตเลยนะครับ มีกล้องมองด้านข้างให้ด้วยที่ติดอยู่กับหูกระจกนะฮะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังจะเป็นไฟแบบ Full LED เหมือนกันนะครับ ทั้งไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟถอยนะครับผมจะเป็นแบบ LED ทั้งหมดเลย ตัวนี้ มีห้องเก็บของให้อยู่ด้านหลังนะครับ ความกว้างสามารถจุถุงก๊อฟได้นะฮะ2ใบเลยนะครับ ผมสามารถจุกระเป๋าเดินทางได้นะฮะ มีชุดอุปกรณ์จากโรงงานมาให้ครบเซตเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของภายในกันนะครับผม เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางนะฮะ ทั้งคันเป็นเบาะหนังอย่างดี ดีไซน์ออกมาสวยครับผม คอนโซลหน้าดีไซน์แบบ 3D Diamond นะฮะ หรูหรามากตัวนี้นะครับผม หน้าจอทัชสกรีน 10 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัย control multifunction สามารถปรับน้ำหนักได้ถึง 3 ระดับเลยตัวนี้ ตัวนี้อย่างที่บอกไปออปชันนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมถ้าจะให้พูดวันนี้ก็คงโอ้โห น่าจะจบอีก 2 ชั่วโมงนะฮะ <laughs> แต่ผมจะรวบแล้วตัดตอนให้เร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ก็หน้าปัดจะเป็นแบบแสดงผลอัจฉริยะนะครับผมเป็นแบบดิจิตอลเลยนะฮะ อย่างที่บอกไปก็หน้าจอคอนโซลกลางสามารถทัชสกรีนได้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้แล้วครับมันเขามีสลูปให้ด้วยตัวนี้ ตัวนี้สามารถเปิดสลูปนะรับอากาศได้นะครับผมราคานี้ได้สลูปไปด้วยเอาคิดดูดิ ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 นะครับผมเป็นเครื่องเบนซินนะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 114 แรงม้า ระบบเบรกมือไฟฟ้าแบบ EPB และ AVH ตัวนี้เครื่องเดิมไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะครับ วิ่งน้อยมากๆนะฮะ หากท่านใดสนใจอยากจะได้ย้ำอีกทีหนึ่งครับผมตัวนี้ออกห้างป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ 600,000 กว่าบาท แต่อยู่กับเรากิติกุลคานะครับเหลือเพียงแค่ 399,000 บาทนะครับสำหรับ MG5 นะครับ All New MG5 ปี 2022 เลขไมล์ 20,000 กว่าโล รถใช้งานมือเดียว สภาพป้ายแดงนะครับ ออปชั่นล้นเหลือมากๆนะฮะ หากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่คอมเมนต์ด้านล่างนะหรือทักเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับผม ก็กิติกุคาเรามีบริการนะครับ เช็คเครดิตฟรีทั่วไทยนะครับ ส่งรถให้ฟรีทั่วไทยเลยนะครับผมออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์แฟนเพจ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวต่างๆ จากทีมงานของกิตติกุคานะครับผม เอาไว้เจอกันได้ใหม่ในรอบต่อไปแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ